แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย ลมก็ลม ถ้าหลุดไปก็คือเน็ต Wi-Fi แป๊บหนึ่ง สมน้ำหน้า ใจเอ้ยใจ ทำไมมัน กูจะสงสารหรือกูจะสมน้ำหน้าวะ ไปนอนได้แล้ว เด็กๆ ไป ไป ไปนอน ใครนะแอบดูเราเนี่ยหึ สนมจ้าลูกมาค่ะคนสวย แม่หมูมาแล้ว เปิดเพลงนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
ความฝันหรือเปล่า วันนี้มันเป็นจริงหรือยัง หากกำลังเหนื่อยกำลังท้อฉันจะขอให้กำลังใจ แก่ตัว ด้วยคำคำนี้ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า น้ำหน้าอย่างโตทำอะไร คือสิ่งหวังไปเสียทุกอย่าง
ตัวนี้
สม น้ำหน้า สม น้ำหน้า น้ำหน้าอย่างโตอยู่ต่อไปหน้าอดซื้อได้
สมน้ำหน้าแค่นี้ก่อน อ่ะ เอาคลิปนี้ก่อน มา ก็ดีดนะเนี่ย ไปดื่มกาแฟอีกแก้วหนึ่งละ ชมน้ำหน้า เอา ได้ยังไงให้ติด แป๊บนึงนะ
ธรรมดาเลยทั้งการสร้างตัวตน
รีบก่อน
วิธีหาเงิน แล้วก็มีกลยุทธ์เฉพาะตัวที่เรียกว่าการด่าเชิงพาณิชย์ด้วย
มาแล้ว ยาย มาแล้วนะ
ภารกิจของเราวันนี้
นะเอาบันไดก่อนคนสวยมาแล้ว หียานอีหมูเอ้าใครหียาน หีกูยานเหรอ อย่านะอย่านะมาแล้วใครจะมาก็มานะใครอยากขึ้นมาสรองก็ขึ้นมานะ คุณแม่สุดที่รักของลูก คุณลูกเสียงกระดุกค่ะเสียงกระดุกเหรอคะ โอเคไหม อีไดโนเสาร์เดี๋ยวนะหีกุยานเหรอเดี๋ยวกู ดูก่อนหีกุยานจริงไหม ไม่ใช่ กูไม่ได้ยานหีกูยังตึงยังใสอยู่ บอกอีมดอย่างนี้เสียงกระตุกคิดถึงคุณแม่จ้าคนสวย โอ้ยเขาก็มาตัดหญ้านะหารากมึงไอ้เนาะ เราเปิด เดี๋ยวปิด หน้าต่างก่อน นั่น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  no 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 อย่ากัดกันอย่ากัดกันอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเสียงไม่ดีค่ะเสียงไม่ดีเหรอ อีขี้ยามันอยู่ไหน อยู่กรงหมาค่ะลูก อีขี้ยามันอยู่กรงหมาค่ะ อ่ะพี่เปิ้ลอยู่ไหนเนาะไม่มีใครไปเรียกพี่เปิ้ลมาฉลองกันหน่อย มีคนไปประกันไหม <laughs> ยังค่ะคุณลูกสงสัย เหมือนเน็ตไม่ดีเอ้าเหรอเหมือนเน็ตไม่ดีเหรอ สันดานไม่ดีเหรอเนี่ย เอ้า มันลมไงมันลมอยู่ที่นี่ลมแรงมากนะ เอ้า โอเคไหม เขาไม่ยุ่งค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ยุ่ง อิหร่านก็ไม่ยุ่งเพราะคดีนี้ทั้งสองไม่ยกเขาแหละบอกว่าตามได้ยินข่าวนะเขาประกาศนะ เพราะคดีนี้ไม่ได้นำ ตอนเข้าไปหาเขาคดีนี้มันเกิดก่อนหน้านั้นแล้วเขาไม่ยุ่ง แต่อยู่ที่นี่ลมแรงมากนะ ฟังได้อยู่ฟังได้ใช่ไหม เอ้า คือว่าเป็นจังซี่ คือว่ามาเป็นจังซี่ อีเหี้ยสัตว์นรกขอทานอีขี้ยาเงินแค่แสนเดียว อีดอกเศษเงินใช่ <laughs> เอาตรงๆ อีกระจอกใช่ เอาง่ายๆลงแล้วขึ้นใหม่ค่ะ ฟังไม่รู้เรื่อง เอาเหรอ เอ้า ได้ยินไหม ซัดนะเออสนมบอกว่าซัดนะ ของงานนยายติ๊กไม่ดีหรือเปล่า พี่เอ็มออนสวัสดีพี่เอ็มออน ชัดเจนไหมทุกท่าน เพราะว่าอยู่ที่นี่หมูก็คิดอยู่นะว่ามันลมแรงไงอยู่ข้างนอกลมแรง อากาศอยู่นอกมันเย็นแล้วไง หมูจึงไข ประตูหน้าต่างไงหน้าต่างแล้วแบบนี้มันคนเขามาตัดหญ้าหมูก็เลยอันนะ เขามาตัดหญ้าอันนะฝั่งตรงกันข้ามไง เราก็เลยเอานี่ไงกระตุกเอาเหรอขาดขาดหายหาย เอ้า ขึ้นใหม่ไหม ขึ้นใหม่ไหม ขึ้นใหม่หรือเปล่าขึ้นใหม่ไหมสวัสดีซินดี้ เอ้า งงนะเนี่ย ลองขึ้นใหม่โอเคนะลงก่อนนะแล้วจะขึ้นใหม่โอเคโอเคบายลงก่อนลงก่อน